สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ N R Fishing Channal นะครับเหรียญหรือลูกขุดนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ จัดให้นักนะนะนะครับที่ชอบตกปลาตกหมึกนะครับ โดยเฉพาะพวกตกหมึกนะฮะนี่รุ่นนี้นะครับ เออ ไอตัวนี้นะครับ สำหรับนานาท่านใดที่อยากได้หมึกสดๆหมึกเป็นๆนะครับ กลับไป ทำกินที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวนี้กันนะครับตัวนี้สั่งมาจาก แอป Shopee นะครับ เป็น ออกซิเจน แบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ เดี๋ยวอ่าตอนนี้เราแกะกล่องมาแล้วนะฮะสินค้ามันก็จะมาประมาณนี้ แพ็คมากันกระแทกมานะครับ ข้างในกล่องมันจะมาห่อกระดาษมาด้วยกันกระแทกนะครับ มีอะไรบ้างไม่ไม่น่าจะมี โอเค สินค้ามันก็จะมีแค่ตัวนี้กล่องเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้างในว่ามันจะมีอะไรมั่ง เออ นี่นะครับก็จะมีคู่มือการใช้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ถูกใจสินค้าส่งไวทันใจตามต้องการลูกค้ากด ถูกใจให้ห้าดาวแล้ว ประสบการณ์สินค้าของเราให้ฟังด้วยนะครับโอเค ของทางโรงงานนะครับ ส่วนแผง ข้างในนะครับส่วนข้างในก็จะมีตัวนี้ แผงโซลาร์เซลล์พร้อมสาย สายก็น่าจะประมาณสองเมตรนะครับสอง สองเมตรได้นะครับโอเค แล้วก็จะมี หัวสายมานะครับแล้วก็ตัวต่อ ตัวต่อสายนะครับตัวเสียบสายแล้วก็ มีน็อต มีที่เหน็บนะที่เหน็บ พร้อมน็อตมาให้หนึ่งชุด ตัวนี้ก็เป็น ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊ม เล็กกระทัดรัดดีนะครับน้ำหนัก ได้อยู่นะครับ นี้ก็เป็นสายเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้ ที่ผมสั่งมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือว่ามันใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับแล้วก็ มันก็จะ ชาร์จไฟนะครับในในตัว ปั๊มมันจะมีแบตสำรองอยู่นะครับ แล้วก็จะใช้สาย ยู เอส บี ตัวนี้เสียบชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ อ่านี่หนึ่งชุดนะครับปั๊มดูไปแล้วนะครับ นี่ก็สายออกซิเจน นะครับประมาณ เมตรหนึ่งนะครับยาวประมาณเมตรหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใช้นะครับนี่ก็มีสายยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ สายในแผงนะครับแล้วก็ ตัวปั๊ม แล้วก็หัวสายนะครับแล้วก็ ที่ต่อสายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ ใช้สายนะครับเสียบตัวนี้นะครับ เสียบหัวสายนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เสียบที่ปั๊ม อ่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็มาเสียบที่ ตัวปั๊มนะครับ ส่วนสายที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับจะมีอยู่ ข้างบนนี้นะฮะ มาเปิดออกนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ ไฟสถานะสีแดงขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่ากำลังชาร์จไฟตอนนี้แดดไม่มีนะครับไม่รู้จะใช้ได้เปล่านะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูนะครับกดค้างนะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วแต่ แต่ไฟมันอ่อนอยู่นะครับเพราะว่าแดดไม่มีนะครับเดี๋ยวเราลองจุ่มในน้ำดู ก็ช่วงเช้าไม่มีแดดนะครับเนี่ยช่วงไม่มีแดดก็จะประมาณนี้
Wow!
นะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า แรงใช้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีสำหรับ ชุดออกซิเจนตัวนี้ก็มันจะมีตัวนี้นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับเวลาเราใช้ในบ้าน หรือว่า ไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เราก็เอาตัวนี้ไปชาร์จแบตเตอรี่ สำรองไว้ใช้ได้นะครับ
Wow!
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีน็อตมีอะไร ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ นี้ไฟสถานะสีแดงกระพริบอยู่แสดงว่ามันกำลัง ใช้แผงใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะฮะ มันทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดู ความแรงอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ อุ้ยแรงใช้ได้นะฮะ นะครับนี่ อันนี้ปุ่มสถานะสีแดงกระพริบอยู่นะครับเห็นไหมฮะ จากแผงโซลาร์เซลล์ น่าใช้นะครับราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับจากนี่ชุดนี้น่าใช้เลย สำหรับนาที่ชอบตกหมึกอยากได้หมึกสดๆนะครับหมึกเป็นๆนะครับกลับไปกินที่บ้านแนะนำนะฮะชุดนี้ในแอป Shopee นะฮะลองไปสั่งกันดูนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับน่าจะเป็นขานะมันมีรูให้เสียบตรงรูน็อตนะ ตัวเล็กๆสีขาวแบบนี้นะฮะเสียบเข้าไปนะน่าจะเป็นขานะฮะเอาไว้อุ๊ย แต่มันก็จะ ตั้งอย่างเงี้ยกันลื่นนะฮะเนี่ย ไม่ลื่นไม่ไหลนะครับนี่ นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นที่เอาไว้เหน็บ นะครับเหน็บกับอุปกรณ์ หรือแล้วก็มันจะมีน็อตมาให้นะฮะ มีล็อกของมันนะฮะ แล้วขันเข้าไป โอเคเราขันแน่นเสร็จแล้วมันก็จะ ไปเสียบกับ อะไรที่อะไรก็ได้ที่เราอยากเสียบนะนี่เสียบเข้าไปเสียบได้ประมาณนี้เหน็บเอวเหน็บอะไรได้อย่างนี้นะฮะ อืม เออแต่ชอบ ยางตัวนี้มากเลยอ่ะกันลื่นเนี่ย เสียบเข้าไป มันหลุดนะเมื่อกี้ เสียบยากนิดนึง นี่นะครับดีมากเลยนี่ ปึ๊บอยู่เลยนะฮะไม่ขยับเลย ทีนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม N R Fishing Channel นะครับ ไป